27 หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ 9 นะคะ ต้องการหาตัวหารเราก็จะดูว่าเนื่องจาก 9 คูณจำนวนใดแล้วจะเท่ากับ 27 9 คูณด้วย 3 นะคะ 9 คูณ 3 เท่ากับ 27 ดังนั้น 27 หาร 3 เท่ากับ 9 ต้องเขียนว่า 9 คูณ 3 นะคะ เท่ากับ 27 ดังนั้น 27 หาร 3 เท่ากับ 9